ด้วยตัว B เหลืออยู่แค่2ลูก สุดท้าย รุ่นตัว B อ่ะเดี๋ยวปล่อยราคาพิเศษให้ในไลฟ์เอาไหมลูกค้า พอพูดคำว่าราคาพิเศษลูกค้าจะต้องแบบ พอจะนึกออกว่าขายเท่าไหร่
มา
<laughs> มาลูกค้าสเวตเตอร์
เจอแบรนด์แล้ว
งานจีนเด้อเดทเด็กเดี๋ยวน้องต่อให้จากเดทสั้นนะแม่ถ้าเดทสั้นมาเดทเด็กมาครบแล้ว
พอดีเจอแบรนด์
นะคะ อ่ะหยุ่มออกมาหยุ่มออกมางัดมา
อยากจะงัด น้องสปา
ลูกค้าจ๋า สีชั้นผ้าก็คือเบอร์ M เน้นใหม่เน้นใหม่นะคะกำลังแกะสเวตเตอร์คอกลมงานสวยเพิ่งได้คือโอ้ยพี่ลูกจันทร์ขอบคุณค่ะ
นี่ตัวแรกสปา
สปาวค่ะแม่สเวตเตอร์คอกลมไม่รู้ว่าพี่ลูกจันทร์ได้ไปรอบโปรหรือเปล่าถ้าไปได้ไปรอบโปรนะโคตรจะคุ้มเลยวินี่สวย
ว้าว สวยมาก
นะคะรีวิวของป้ายแพนด้าเยอะมากพี่รีวิวหลังบ้านรีวิวจากลูกค้าเบอร์นี้คือเยอะมากนะคะต่อให้แบบว่า
อุ้ยสวยอ่ะ
งานจะมาแบบ
ดูดิ
แบบไหนก็แล้วแต่นะแม่ยังสวยเหมือนเดิมนี่อันนี้ ไม่รู้ว่าป้ายอะไรวะป้ายจังเกิลอะไรสักอย่างเคนโซปารีสโอเคแท้ไม่แท้แม่ไปลุ้นเอานะแท้ไปแท้แท้ไม่แท้ไปลุ้นเอาได้เลยลูกค้าแต่ใดๆก็คือ
นี่สวยอีกแล้ว
ที่อื่นขาย 2,900 แล้วนะแม่ตอนนี้ก็เตรียมเดี๋ยวจะว่าจะ กลับราคาไม่ได้จัดโปรแล้วนะคะใกล้จะยกเลิกโปรแล้วแม่ใกล้จะปล่อยเป็นราคาปกติเพราะว่าตัวนี้หนูก็
ใช่
2,900 เหมือนกันอุ้ยมีอันนี้มีงัดซิปนิดนึงนะลูกค้า นะคะอาจจะมีหลุดซิปหน้าไปด้วยนะแม่นะงานหมวกมีนะคะพี่หมวกหนูมีป้าย yellow พี่ขา20 โล 1,450 ป้าย yellow เพิ่งมาเลย
นี่
ทักขอดูรีวิวได้นะ
ลายสวยมาก
จริงลูกค้า 1,990 บาทเฮ้ย ลูกรีวิวแถมโปรให้เลยนะแม่ส่งฟรีไปแถมก็จริง
วิแรงมาก <laughs> แถมส่งฟรีไปให้อีก
สวยมาก สวยค่ะพี่ตัวนี้การันตีว่าเอาไปเถอะแม่ไปขาย
ใช่
40-50 นี่คือโคตรกำไรเลยนะ
และผ้าโคตรใหม่
แต่หูเนี่ยอะดู <laughs> คนละตัวกัน
คนละตัวใช่ไหม มันมัดกันอยู่
ปกติก็ขึ้น 80 งานหัวนะ80
ว้าย
100ได้เลยโอ้โหไซส์โคตรใหญ่เลยลูกค้าได้มารอบงานโปรใช่ไหมคะงานสะอาดจริงจึง
สวยค่ะ
รีวิวโซเอาขอบคุณค่ะ
เอาแล้วไวมาก
ได้ประมาณตีไป80 ถึง 100 ค่ะพี่
สวยๆเลย
80 ถึง
ใช่แล้ว
100 นะผ้าหนาผ้าบางผสมเลยนะคะสกรีนก็เยอะนะสกรีนเยอะแอบสกรีนเยอะกว่างานญี่ปุ่น
ใช่
เนาะ สกรีนเยอะกว่างานญี่ปุ่นไซส์ก็ดีนี่สวยลูกค้าดูดิ
นี่
เนี่ยวิแพ้มา ขอซึมให้ดูนี่แม่ดูดิโคตรน่ารักลูกค้าลูกใหม่ ลูกใหม่รหัส V10 ค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าใช่
โคเสี่ยวแบบโคมฮาร์ดหรือเปล่าป้ายไม่ใช่ใช่ปะ
ก็คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆไม่ใช่
แม่ไปลุ้นดีๆนะแบรนด์มันไม่ได้ออก Uniqlo GU หรือแบรนด์กีฬาเหมือนงานญี่ปุ่นแต่ถ้าแบรนด์มันออกบางทีมันเป็นแบรนด์
ใช่
street เลย MLB อะไรใดๆนะคะมากน้อยแต่ละลูกไปลุ้นได้แต่สกรีนลุ้นเยอะแม่สีเยอะ
ใช่เลย สกรีนสวย
เดี๋ยวจะขึ้นอาจจะเดี๋ยวจะปรับเป็นราคา229นะแม่วันนี้ยังเป็นราคา 1,990 บาทค่ะพี่สเวตเตอร์ยกลูกเนี่ยบางทีเป็นแบรนด์แบบ มันเป็นแบรนด์ของจีนนะ ลูกค้าหลีหนิงอย่างเงี้ยออกช็อปก็หลายพันนะคะออกช็อปที่จีนหลายพันนะแม่แบรนด์บ้านเขาด้วยอุ้ย ตัวนี้แม่ดู 1 2 3ข้างหลังว่าสวยแล้ว
โอ้โห
แม่ดูข้างหน้าโอ้โห
สวยมาก
อุ้ยพี่สาวลูกรีวิวแบบกรี๊ดเหมือนกันนะ 1,990 พี่หนูว่าลูกเดียวถ้าลูกเดียวไม่พอนะเอาอยากคัดหัวเยอะๆอยากได้แบบขายหัวเต็มที่เลยร้านพี่คัดแต่หัวขายเลยเอางานราคาอย่างเดียวแม่
งานปักค่ะ
อุ๊ยแฟกไอเฟอร์ไอ ป๊อตทีตัวนั้นสีเทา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 สกรีนเฮ้ยขอแอบดูหน่อยแอดพิงค์แม่ดู นี่อุ้ย หมีกวางหมีเหมอกวางกวางเยอะเลยลูกใหม่
ใช่อันนี้ปัก
V10 ค่ะ V10 ลูกค้า V10 นะคะไม่อยากเสียค่าส่งก็มาเอาที่หน้าร้านได้เลยลูกค้า
มาเลยมาเลย
มาเอาหน้าร้านได้เลยค่ะไม่มีค่าส่งนะแต่ถ้าจัดส่งต่างจังหวัดค่าส่งก็ไม่เกิน
นี่
200-300 ค่ะพี่ต่อกระสอบ
น่ารักอีกแล้ว
สกรีนดีสีดีพี่มือใหม่ถ้าจะเล่นสเวตเตอร์อ่ะปกติเขาจะแนะนำงานไม่งานเกาหลีก็งานจีนนะเพราะว่า
ใช่แล้ว
มันตำหนิน้อยขุยผ้า
ผ้าเน้นใหม่
น้อยผ้าสะอาดผ้าใหม่แล้วก็สีสันเยอะด้วยนะคะงานญี่ปุ่นจะไปสไตล์ลุ้นแบรนด์ซะมากกว่าสีอาจจะเป็นโทนมินิมอลเนาะขาวดำเทาเยอะนะคะแต่ถ้าชอบสไตล์ผู้หญิงสาวๆหวานๆนะแม่เปิดงานจีนเลยแล้วตัวนี้หนูก็แนะนำเพราะว่ามันเป็นราคาแค่
900
1,990 อ่ะ แม่จริงๆลูกรีวิวไปแล้วค่ะพี่ลิชบอยเอาเป็นลูกใหม่ได้ไหม V10 นะคะลูกรีวิวหนูขายหนูมีลูกค้า CF ไปแล้วนะคะ พี่สาวตัวไหนที่มันเป็นสีพื้นอะ เรารู้กันเนาะ ตัวไหนเป็นสีพื้นอะ เอาตัวรีดมารีดเลยเอาตัวรีดการ์ตูนนะสั่งในแอปส้ม ในแอปทรงแอปส้มอะแม่เอามารีด ปกติสีพื้นขาย80 บาทอะ50 บาท80 บาทแต่พอรีดการ์ตูนเต็มหน้าเต็มหน้าอกอย่างนี้นะแม่150 150 200ได้เลย เผื่อเพิ่มราคาเพิ่มได้อีก คูลอตหมดพี่วันนา กางเกงคูลอตตอนนี้ของหมดนะคะพี่คูลอตตอนนี้หนูมีแต่งานญี่ปุ่น
ใช่
เอ้ยญี่ปุ่น
เกาหลี
KWE เพิ่งมา